กรรมเหล่านั้น การเป็นคนแรกๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ ซึ่งธุรกิจที่ดีของวันนี้และอนาคตคืออุตสาหกรรมสุขภาพและการใช้ชีวิตที่ดี เราขอแนะนำบริษัท Life Vantage บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของอเมริกา เป็นผู้ค้นพบนวัตกรรม เป็นเจ้าของสิทธิบัตรเทคโนโลยี Nrf2 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและชีวิตผู้คนไปตลอดกาล ผลิตภัณฑ์ของ Life Vantage จะสร้างรายได้มหาศาลในอุตสาหกรรมชะลอวัย และอีกไม่นาน ทั่วโลกจะรู้จักเทคโนโลยีที่ช่วยกระตุ้น Nrf2 อย่างกว้างขวางมากขึ้น Life Vantage เป็นบริษัทผู้นำที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณดูหนุ่มขึ้น สาวขึ้น แข็งแรงขึ้น จากภายในสู่ภายนอกและจากภายนอกสู่ภายใน วันนี้เรามาหยุดใช้สารต้านอนุมูลอิสระกันเถอะ แล้วหันมาใช้ตัวกระตุ้น Nrf2 ที่จะผลิตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยร่างกายของเราเอง และนี่จะเป็นอนาคต Life Vantage กับผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลลัพธ์จริง รับรองโดยสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยระดับโลก ผลิตภัณฑ์แห่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก โดยสื่อมวลชนชั้นนำเช่น สถานีโทรทัศน์ ABC NBC The Wall Street Journal ได้ตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ ถึงสินค้าตัวแรกของบริษัท คือ โปรแทนดิม ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงถึง 40% ภายในเวลา 30 วัน ทำให้ร่างกายของเราดูอ่อนเยาว์ อ่อนวัย และแข็งแรงขึ้น เราคือบริษัทแรกที่พัฒนาเทคโนโลยี Nrf2 ให้มาอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ในชื่อ True Science ที่จะช่วยลดสารอนุมูลอิสระจากภายนอกได้ภายใน 28 วัน จะทำให้ผิวของคุณลดริ้วรอย ดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้น
True Science.
Axio เครื่องดื่มเพิ่มพลังกาย ให้ความสดชื่นแก่ร่างกาย สมองปลอดโปร่ง มีโฟกัส และจิตใจที่ผ่อนคลาย Axio คือเครื่องดื่มเพิ่มพลังกายปราศจากน้ำตาลและสารกระตุ้นให้ความหวาน และสีจากธรรมชาติ มีผลทันทีและต่อเนื่อง Life Vantage เป็นบริษัทที่สามารถสร้างเครือข่ายนักธุรกิจอิสระทั่วโลก มีระบบที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ สร้างรายได้และผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว ไม่มีขีดจำกัด เป็นหลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน โดยการสร้างเครือข่ายผู้ใช้ซ้ำ เปรียบเสมือนคานผ่อนแรงให้กับนักธุรกิจอิสระทุกคน โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก กล่าวว่า คนที่รวยที่สุดมักมองหาและสร้างเครือข่าย LifeVantage จะสอนให้คุณสร้างคานผ่อนแรง และสร้างเครือข่ายเพื่อให้คุณมีรายได้อย่างมหาศาลและไม่มีที่สิ้นสุด นักเขียนหนังสือเศรษฐศาสตร์กล่าวว่าในปัจจุบันธุรกิจที่จะสร้างรายได้อย่างมหาศาลก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม เพราะผู้คนทั่วโลกหันมาใส่ใจสิ่งนี้มากขึ้น และธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ระดับแสนล้านบาท เช่นเดียวกับ LifeVantage ปัจจุบันคนอายุ 50 ปีขึ้นไป หรือคนรุ่นเบบี้บูมเต็มใจที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาสุขภาพและดูแลความงามของตัวเอง ดังนั้นนี่คือโอกาสในการสร้างธุรกิจที่น่าสนใจมาก และยังเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับคนทุกเพศทุกวัย LifeVantage จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก เพราะ LifeVantage สามารถจ่ายผลตอบแทนที่คุ้มค่า และสร้างความพึงพอใจให้กับเครือข่ายนักธุรกิจและผู้ใช้ทั่วโลก จึงเต็มใจที่จะออกไปนำเสนอโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้อื่น และนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะ LifeVantage เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดหลักทรัพย์
Real Salt Lake.
บริษัท LifeVantage ยังเป็นผู้สนับสนุนทีมฟุตบอล Real Salt Lake ทีมฟุตบอลอันดับต้นๆในเมเจอร์ลีกของอเมริกา และยังเป็นผู้สนับสนุนเกมอันโด่งดังทั่วโลกอย่างฟุตบอลฟีฟ่า 2015 อีกด้วย ลองถามคนที่ชวนคุณมาถึงรายได้ที่คุณจะได้รับจาก LifeVantage ดูสิ รายได้แบบนี้แหละที่จะเปิดใจคุณ และเปิดโอกาสให้คุณมาสร้างความมั่งคั่งจาก LifeVantage ทั้งคุณและผู้ที่ชวนคุณมา สามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จร่วมกันใน LifeVantage ได้ โอกาสที่เยี่ยมยอด